เรียบร้อยมากนะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยครับอะไรฮะอุ้ย
คันนี้ติด แอล พี จี ด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยบอกเขาไปด้วยสิ
เท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นเก้าพันบาทพอ
จบปะกลับบ้านเลย นี่รถกระบะหรือกระจกเงาครับเนี่ย วันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นนะวันนี้เราทำ footage เยอะมากนะครับสำหรับรถหลักหมื่นเกือบยี่สิบคันเดี๋ยวทยอยลงเพื่อนๆเตรียมสตางค์ได้เลยนะสักนิดนึงโจหัวไปก่อนเลยเดี๋ยวไม่ตัดด้วยเราสดเลยให้รู้เลยว่าเราชัดเจน
วันนี้เรามีเป็น Mitsubishi Triton สองจุดสี่ เบนซินนะครับพี่ ปีสิบสอง
เท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นเก้าพันบาทพอ
จบปะกลับบ้านเลยหยอกหยอกหยอกอ่ะสักนิดหนึ่งเพื่อนๆนี่ครับ Mitsubishi นะครับ Triton ปีสองพันสิบสองนะครับสวยๆเลยเกียร์ เอ็ม ที นะครับก็คือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับนี่รถหรือกระจกเงาครับเนี่ย เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆเอ๋ย ดูดิครับ อือหือ สีนี่จะเงาไปไหนยังไงครับเนี่ย ต้องรีบแล้วนะฮะเพื่อนรถหลักหมื่นเราจะทำเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าดึกแล้ว เดี๋ยวเราจะได้งานไม่ครบนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วย บอกเลยว่าเงาตาหลุดตาปิ้นเพื่อนๆเอ๋ยเนี่ยครับน้ำยา พี พี ที่ผมบอกเลยนะ อรอเปิดตัวรอเปิดตัวเพื่อนๆสวยจริงๆฮะดูไฟเฟยเนี่ยเรียบร้อยมากนะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ยครับอะไรฮะ
คันนี้ติด แอล พี จี ด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆเลยบอกเขาไปด้วยสิ
จริงเหรอฮะ
ครับ
คันนี้ติด แอล พี จี ด้วยเพื่อนๆนะครับประหยัดน้ำมันมากๆใช้ได้สองระบบนะครับ สองจุดสี่ เป็นเบนซินด้วยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับผม นี่คนเมื่อกี้ใครครับเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ทันมองมามาเร็วเหลือเกิน แล้วขอโทษทีครับเป็น power ไม่ว่าเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับนะครับเครื่องยนต์บอกเลยว่าเงียบนิ่งเบาะสะอาดสะอ้านด้วยนะครับขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งนะฮะโอ้โห
ยังครับพี่
เครื่องติดชึ่งนะครับ แอล พี จี สองระบบและกระจกปรับไฟฟ้าปีสิบสอง เก้าหมื่นเก้าพัน เพื่อน มิตซูไซโคนยังซื้อไม่ได้เลยครับน้ำตาจะไหลภาคคอนโซลสวยนะครับนี่ฮะแล้วก็วิทยุทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยแคปเป็นไงบ้างสะอาดสะอ้านวันนี้ไปฉากเดียวข้างเดียวนะเพื่อนๆนะจะได้ไวหน่อยนี่ครับ โอ้โหโอเค ท้ายสักนิดนึงไหมไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยวขอดูท้ายหน่อยขอดูได้หน่อยไม่ทันนะเปิดเองเลยแล้วกัน นี่ครับแม็กไรเนอร์ก็สวยงามนะครับท้ายเทยเดิมนะครับ สวยจริงมาห้องเครื่อง มาเร็วเคมเร็วกันเลยนะจ๊ะที่รัก ภาษีสองห้าหกเก้านะใช้ยาวๆเลยเพื่อนนะฮะอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซะก่อนแวบๆ คานหน้าสวยเดิมนะครับ เฮ้ยรถโอเคจริงนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ พอไปที่หัวฉีดอย่างคุ้มๆเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆกระบะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทปีสิบสอง รถสวยมากนะ แล้วขับดีด้วยนะครับ โอ้โหดูเลยครับ คือยังไงฮะปวดท้องหรือยังไง
อ๋อเปล่าครับผมสงสัยว่าคันเนี้ยเขาใช้เกียร์เกียร์กระปิกป่ะฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเกียร์เข้าวัดครับ
เฮ้ยเกียร์อะไรครับ
ก็เกียร์ธรรมะครับก็เกียร์ธรรมดาครับเข้าวัดด้วย
โอ้
เออเราเราเราระวังครับใจเย็นใจ <laughs> กลับมาแล้วยังไงดีจอดไหนอะ นี่ฮะไม่ได้สวยจากในสตูนะผู้จัดการนะโอ้โหดูดิครับ รถมันเงาแวววาวอย่างนี้น้ำยาพีพีโตคลีนผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเราก็จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ
แล้วถ้าใครสนใจนะ
ครับผม
แล้วถ้าใครสนใจเลย
ครับ
เอาให้ก่อนเลย
ครับ
ทัก inbox มาเดี๋ยวจัดให้เออไปแล้ว
แน่นอนเลยนะครับโอเคชอบไหมชอบกดหัวใจไปไปกดไปเลยไปครับ